สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2541นะครับผม พิมพ์ใหญ่ A นะครับปี 41ก็เป็นรุ่นกฐินปี 41 นะครับพระรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับองค์นี้ผมก็ได้ทำการเลี่ยมทอง 90% อย่างดีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตวางพระไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าองค์นี้เนี่ยมีกล่องนะครับแต่ว่ากล่องเนี่ย รุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาออกแบบ ตรงนี้มานะครับ มาได้ไม่ดีนะครับเพราะว่าขาพับเนี่ย พับแบบ มันเป็นพับพลาสติกนะครับซึ่ง ในอนาคตเนี่ยยังไงนะครับ ก็ต้องเสื่อมอยู่แล้วนะครับ เผลอๆเปิดไม่กี่ทีก็หักแล้วนะครับ องค์นี้ก็กล่องเป็นแบบนี้นะครับต้องรายงาน กันตามตรงนะครับ กล่องแบบนี้ มาดูนะครับ รายละเอียด หลวงพ่อทวดพิมพ์หลังเตารีดใหญ่เนื้อสัตตะโลหะหล่อดินไทยรุ่นพิเศษที่ระลึกงาน ทอดกฐินวัดช้างให้ 2541 จำนวนสร้างนะครับ799 องค์ นี่นะครับหลังเตารีดใหญ่ก็เป็น เตารีด A นะครับ พระเนี่ยถอดมาจากพิมพ์เตารีดใหญ่ A ปี 05 นะครับจะเป็นพิมพ์เดียวกับปี 05 เลย เนื้อสัตตะโลหะก็คือโลหะ7ชนิดนะครับผม เป็นโลหะ7ชนิด หล่อดินไทยก็กรรมวิธีเดียวกับปี 05 เลยนะครับ แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ ก็ต้องจองนะครับออกจากวัดเนี่ยก็ราคาหลายพันแล้วนะครับในปี 41 เงินสมัยก่อนใหญ่มากนะครับ ถ้าตอนนี้ก็ต้องคงออกจากวัดเป็นหมื่นแน่นอนนะครับ ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ระลึกงานทอดกฐิน พระเนี่ยเขาก็จะมีสร้างด้วยกันทั้งหมด2เนื้อนะครับคือเนื้อสัตตะโลหะ799องค์นะครับแล้วก็เนื้อทองระฆังนะครับผมทองระฆังก็999องค์นะครับ นี่กล่องก็ตามนี้นะครับ เก็บไม่ดีก็ซีดแล้วนะครับ นี่รายงานกัน ตามตรงนะครับผม แต่ก็จะให้ไปนะครับสำหรับกล่อง จะได้รู้นะครับว่าเป็นรุ่นอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือพระ เลี่ยมทองนะครับ พระเลี่ยมทอง อันเนี้ยน่าใช้นะครับ เพราะว่าหล่อแบบดินไทยแบบปี 05 เลย ปี 39 ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาดูพระกันแบบจริงๆจังๆต้องอธิบายก่อนนะครับ เพราะว่าพระปี 39 โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นหล่อฉีด จะไม่มี คราบดินคราบเบ้าแบบปี 41 นะครับ อันนี้จะเป็นหล่อฉีด อันนี้จะเป็นหล่อดินไทย จะมีรอยแต่ง มีดินเกาะ มีคราบเบ้านะครับ สวยคนละแบบนะครับ เช่าแบบทั้งคู่เลยก็ได้นะครับผม คนละแบบกัน เนี่ยเราจะเห็นนะครับ ว่ามีเนี่ยผิวไฟขึ้นนะครับ มีรอยแต่ง อันนี้เป็นหล่อฉีดนะครับ หล่อฉีด ก็สร้างเพียง นะครับ 799 องค์เท่านั้นนะครับ สัตตะโลหะก็คือโลหะ 7 ชนิด พระองค์นี้อารมณ์เดียวกับปี 05 เลยนะครับ หล่อแบบเดียวกัน พิมพ์เดียวกัน เป๊ะๆนะครับ ปี 05 ถ้าสวยขนาดนี้นะครับ 3-4 แสนขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ปี 05 เนี่ยสร้างเยอะนะครับ รุ่นนี้สัตตะนี่ 799 องค์เท่านั้นนะครับ ทองนะครับขององค์นี้นะครับ 6.4 กรัมนะครับ รวมค่าซิแล้วนะครับผม 6.4 กรัม เลี่ยมมาแบบครึ่งบาทนะครับ เกือบเกือบครึ่งบาทเลยนะครับ หนาปึกปักนะครับ ห่วงใหญ่ๆ เป็นทอง 90% นะครับ ผมสั่งทำมาอย่างดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเอางานป้องแป้งนะครับ มาหลอกขายนะครับผม อันนี้คือแบบ ลงทุนค่าทองก็แพงแล้วนะครับ 6.4 กรัมเนี่ยตกนะครับ ค่าทองอย่างเดียวก็เกือบเกือบ 18,000 แล้วนะครับ แล้วคราวนี้มาเจอค่าช่างอีกนะครับ ก็รวมประมาณ 19,000 บาทนะครับ รวมเนี่ยประมาณ 19,000 บาท ถ้าไปร้านใหญ่ๆถึง 22,000 นะครับ ถ้าเลี่ยมแบบนี้ในชั่วโมงนี้นะครับ แล้วไม่ได้ทองเปอร์เซ็นต์สูงเท่านี้ด้วยนะครับ อันนี้ค่าช่างเขาไม่แพง แล้วฝีมือการเลี่ยมสวยมากนะครับ มีเครื่องยิงเปอร์เซ็นต์ทองที่ร้านเขาก็มีนะครับเช็คแบบ หลังทำเสร็จเนี่ยแบบว่า เป็นทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเพื่อนๆพี่ๆซื้อไปเนี่ยจะได้แบบเนื้อๆนะครับไม่ใช่ว่าทอง60กว่าเปอร์เซ็นต์70กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามาคิดค่าทองเต็มจำนวนนะครับผม อันนี้เขาไม่หลอกกันนะครับ แล้วผมก็เลยเลี่ยมร้านนี้นะครับ แกะลายลึกๆพระหนา เดี๋ยวพามาดูทองก่อนนะครับค่าเลี่ยมนี่ก็ประมาณ 19,000 นะครับ 19,000 แน่ๆนะครับไปเลี่ยมใหม่ตายนะครับจุกนะครับ แต่เนี่ยก็ให้สมศักดิ์ศรีนะครับ นี่งานแกะมือนะครับเพื่อนๆพี่ๆลายเขาสวยเทพๆงานแกะมือ ไม่ใช่ว่าเป็น ปั๊มนะครับแล้วก็บางๆ แล้วก็มาชุบให้มันเงา นี่ของจริงนะครับ รับรองว่าแบบ มัน จะไม่เหมือนแบบที่คุณเคยเจอใน ไลฟ์สด TikTok นะครับ หรือว่าไลฟ์หลอกขายกัน ว่าแบบกี่กรัมกี่กรัมอะไรอย่างนี้นะครับคือทองมันเปอร์เซ็นต์ต่ำที่เขาบอกว่า80เพื่อนๆพี่ๆลองไปเช็คได้นะครับไอคนที่ไลฟ์สดทองบางๆ80ไปยิงได้เลยนะครับ60ฝ่านะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วผมก็โดนนะครับเพราะว่าคิดว่าจะไปกินทองเขาครับไปแข่งกันประมูล มันไม่ใช่นะครับ ทองจริงๆมันต้องแบบนี้นะครับหนาๆปักๆทองคือทองนะครับ ถ้าเขาไม่กำไรเนี่ยเขาไม่เอาเราอยู่แล้วเขาไม่เล่นอยู่แล้วนะครับถ้าเขาไม่กำไรเนี่ย เราก็คิดว่าเราเนี่ยไปกินทองเขาได้จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นทองเปอร์เซ็นต์ต่ำมากๆอันเนี้ยทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ สูสีกับสร้อยทองที่เพื่อนๆพี่ๆใส่กันเนี่ยแหละนะครับ นี่คือของแบบ ของหนานะครับของหนาของดีแล้วดูลายเขาแกะ ผมพาดู เพราะว่าทองเราเลี่ยมมาแพงนะครับแล้วก็ให้ดูให้เรียบร้อย เป็นงานแกะมือนะครับ ตัวจริงชัดเจนนะครับ ไม่มั่วนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับในปีพ.ศ. 2541 เป็นของที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ปี 41 สัตตะโลหะอาจารย์นองวัดไทรขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับผมอาจารย์นองนะครับ พิธีใหญ่ของวัดเลย เรียกมาแบบสวยเวอร์นะครับ หมายเลขประจำองค์พระนะครับองค์นี้หมายเลข เลข110นะครับ มีโค้ดคำว่าวัดช้างให้ โค้ดรูปช้างนะครับ แล้วโค้ด ตัวนะนะครับผม เนี่ยจะมีรอยแต่ง นิดนึงนะครับ แต่ดูค่าผิวไฟนะครับ ตรงนี้ดำแบบดุดัน สัตตะ41ผิวออกดำๆแดงๆนะครับ สัตตะ อารมณ์ เป็นพระหล่อโบราณแบบเดียวกับปี05นะครับ คราวนี้เดี๋ยวพาเมื่อกี้ดูด้านหลังเรียบร้อยนะครับ เราคราวนี้มาดูด้าน หน้านี่ มีเบ้าดินอยู่เห็นไหมครับ บัวเด้ง สวยทุกเม็ดนะครับ นิ้วเท้าหน้าแข้ง มีรอยแต่งนิดๆเนี่ยเพื่อดึงดินออกให้เห็นพระนะครับ นิ้วเท้า มือประสาน ดินเบ้าเต็ม แขนนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีมัน เราต้องโฟกัสผมต้องโฟกัสให้มันสุดนะครับเพื่อที่จะผ่านเลน เลี่ยมไปให้ได้นะครับ ริ้วจีวร มีรอยแต่ง คราวนี้มาดูที่หน้านะครับ จมูกสวยเป็นลูกชมพู่เลยนะครับ พับดินติดที่ตา หน้าผาก สวยนะครับตรงนี้ผมคัดไว้นะครับ มีโค้ด ทอทหารอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนจะต้องมีโค้ดทอทหารนี่ตรงนี้ ที่ด้านบนนะครับ ทางนี้สวยดำดุดันนะครับ เนื้อเริ่มกลับแล้วด้วยนะครับนี่โค้ดทอทหาร ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมคิดว่า เพื่อนๆพี่ๆน่าจะต้องมีเก็บนะครับผม และผมเองก็ชอบนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ ถ้าศึกษากันแบบจริงๆแล้วแบบรุ่นนี้มันเก็บได้นะครับ เพราะว่าสร้างไม่ถึง1,000 องค์เลย 799 เท่านั้นนะครับ ในอนาคตเนี่ยราคาเนี่ยยังขยับกระเถิบ ได้เยอะนะครับผม สำหรับพระรุ่นนี้ สวยนะครับเนี่ยเลี่ยมทอง มาอย่างดีเนี่ยแขวนกับสร้อยทองสัก2 บาทนะครับผมว่าหล่อเฟี้ยวเลยนะครับเป็นพระ ยุคกลางที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับ กล่องก็ตามสภาพนะครับผมแบบที่ผมได้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ เนี่ยจมูกหน้าตาเนี่ยสวยเลยนะครับองค์นี้ ดุมากนะครับองค์นี้ ดุดันสวยนะครับ ทองหนาๆ 6.4 กรัมนะครับทองเปอร์เซ็นต์สูง รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ไม่ซีซัวหลอกกันนะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 55,000 บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็รับประกันว่าเป็นทองเปอร์เซ็นต์สูง ไม่หลอกไม่มั่วนิ่มนะครับอย่างแน่นอนนะครับผม 55,000 โทร 098-8541366 เชษนะครับผม นัดรับพระได้เขตปริมณฑลนะครับผมอยู่ศาลายาพุทธมณฑลนะครับ นครปฐมนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องเนี่ย อีก มากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม องค์นี้ก็เป็น3อาจารย์นะครับปีพ.ศ. 2537วัดช้างให้นะครับเนื้อทองคำ หนักบาทนิดๆนะครับผม องค์นี้นะครับ 75,000 บาทนะครับทองคำ 75,000 บาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ จบลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ